ขอความเจริญในพระสัทธรรมจงบังเกิดมีแด่ท่านผู้ชมทุกท่าน เนื่องในมิ่งมหามงคลสมัย วันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม พุทธศักราช 2553 ปีนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงเจริญพระชนมพรรษา 83 พรรษาบริบูรณ์ พระองค์ทรงเป็นราชา และไม่ใช่เป็นราชาธรรมดา เป็นราชาแห่งหล้าโลก โลกได้ยินยนองค์ภูมิพลมหาราชา โลกได้ตรึงตราจารึกนามความยิ่งใหญ่ กษัตริย์เอกราชที่ชื่อว่าชาติไทย พระเกียรติอำไพกระชอนไปทั่วโลกา ทรงมั่นเป็นนิจทศพิธราชธรรม ทรงเลิศยิ่งล้ำเกษตรกรรมนำคุณค่า ทรงเสริมความสุขบำบัดทุกข์ชาวประชา ทรงเลิศนักหนา ด้านกล้าคิดประดิษฐกรรม ทรงเป็นนักกีฬาทรงเก่งกล้าการดนตรี ทฤษฎีพอเพียง กันเพลียงพล้ำ เพื่อชาวไทยจะ มิได้ทุกระกรรม ต่างชาติน้อมนำ อัญเชิญไปใช้ทำกิน โลกได้ยินยนองค์ภูมิพลมหาราชา กษัตริย์ทั่วล่า ภูมิพระทัยไม่สั่งสิ้น พสกนิกรไทยน้อมถวายชีวิน แด่ภูมินขอพระองค์ทรงพระเจริญ ขอเชิญท่านทั้งหลายได้ตั้งจิตน้อมใจ ถวายชัยมงคลเป็นการอุทานในใจดังต่อไปนี้ว่า ข้าพระพุทธเจ้า ปวงชนชาวไทย ประกอบด้วยใจ จงรักภักดี สวดมนต์ภาวนา ในคราครั้งนี้ ตามบุญญพิธี สถิตที่ดวงใจ อันบุญญกิจ สิทธิมงคล เพิ่มพูนกุศล ทุกกาลสมัย ด้วยเจตจำนงเจาะจงจอมไทย ทรงปราดโรคภัย ไร้ขันธมาร ปวงไทยเทวา ศักดาเรืองฤทธิ์ ที่สิงสถิต ทุกทิศถิ่นฐาน จวบแดนพรหมินทร์ถึงถิ่นบาดาล ดับขันธมาร อย่ารานราวี ขอทรงพระชน120 ดล ด้วยบุญกุศล แห่งพระทรงศรี และบุญหลั่งไหล ไทยบรรดามี จงทรงสวัสดี จิรัฐิติการเทิน ทีคายุโกโหตุ มหาราชา ขอถวายพระพร